แม่นบ่แม่นจังใดกะอย่าว่ากัน แต่สิ่งที่แน่ๆนะครับก็คือ
ครับพี่น้องเมื่อทราบแล้วก็ไปหาซื้อเลยนะครับเด้อมันสิอัน
โครงการที่จะสร้างที่จะเป็นสาธารณประโยชน์ภายในวัดนะครับนี่คือสิ่งที่แน่นอน
ผมว่าอันแท้ๆครับ
นะครับได้บ่ได้ถือบ่ถือจังได้ก็ให้มาซอยกันสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหาดึง ลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง ลอตเตอรี่ของรัฐบาลครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับ
นะครับ หลังวันที่หนึ่งเนาะ หลังวันที่หนึ่งนี่หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้มารวมตัวกันณที่
กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเลยครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมทุกคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
สถานที่ต่อหน้าท่านพระอาจารย์นิรนามนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในจำนวนเรือนหมื่นเรือนแสน
ไปติดตามบุญผลาไว้ครับผม
ที่จะได้มาร่วมกันสร้างครับ
นี่คือการไลฟ์สดๆเลยครับ เว้าจาภาษาอีสานบ้านเฮาครับผม
เอาเห็นแล้วได้บันทึกภาพแล้วก็ทยอยค่อยกลับ รถอย่าเบียดเสียดกันเด้อครับเด้อถนนแคบ ค่อยไปค่อยมาครับบ่ต้องรีบ
ครับเอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ
มีเวลาอยู่ 1 ถึง 2 วันเนาะเอาจังใดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภ
หาซื้อเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิได้โชคได้ลาภ
นำกันหลายๆครับ
ได้สร้างได้แปลงได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับครับ
สิ่งที่เป็นหลักสิ่งที่คงไว้สิ่งที่ได้ตั้งจิตอธิ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านบุญผลาก็เช่นเคยครับมื้อนี้ ได้นำเสนอตัวเลขดีๆจากลายมือของพระอาจารย์นิรนาม538พี่น้อง ที่อยู่ข้างหน้าที่ทุกท่านได้เห็นนี่นะครับ เพิ่นเขียนให้แต่มื้อวานนี่เด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ให้นำเสนอได้เนาะครับมื้อนี้หลังจากที่พระอาจารย์เพิ่นเสนอตัวเลขไปแล้วผมก็ขอนำเสนอลายมือของพระอาจารย์โดยตรงครับ948 648 51กับ48เด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอ